อัปเดตเรทล่าสุดมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะคะ คู่ที่หนึ่งเรทเปิดไปที่มุมแดงราคาเสมอ ยอดกัน และคู่ที่สองเรทเปิดไปที่มุมแดงราคา สามสอง ต่อที่เพชรสาม และคู่สามเรทเปิดไปที่มุมแดงอเล็กต่อ ห้าสอง และคู่สี่เรทเปิดไปที่วันชัยน้อย ราคาเป็นต่อ เจ็ดสี่ ค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ คู่ที่หนึ่ง ยอดกันช้างนครศรีเจอกับเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ และคู่สอง เพชรสาม เพชรมวยไทยยิมเจอกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ และคู่สาม อเล็กสิงห์มาวินเจอกับเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ค่ะ และคู่สี่ วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนเจอกับเด่นสิทธินายกทวีปสะพงศ์คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณผักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ และที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ มาฟังข้อมูลมวยทีเด็ดเจ็ดสีอาทิตย์นี้กันค่ะ หนูจะฟันธงให้ฟัง คู่ที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นการพบกันระหว่างยอดกันช้างนครศรีนะ เจอกับเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง คู่นี้พิกัดชก หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะ เรทเปิดให้เป็นต่อราคาเสมอนะเจ้ายอดกันนะคะ คู่นี้เป็นมวยเข่า เจอกับมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยเข่าเปิดเกมทั้งคู่นะคะ เคยชกกันมายอดกันเคยชนะมา วันนี้เสียเปรียบเรื่องรูปร่างสั้นกว่านะ นอกนั้นก็ไม่เสียเปรียบเลยนะ น้ำเงินถ้าปลายๆไม่หมดไม่ยุบเหมือนที่เคยชกมานะ มีโอกาสชนะไม่ยากค่ะ ส่วนใหญ่ต้นๆยกหนึ่ง สอง สาม เดินเปิดเดินทำออกอาวุธรวดเร็วแม่นยำน่าเล่นราคาดีตลอด แต่ปลายมาชอบพลิกแพ้ มียุบมีช้าให้เห็นนะ คือแพ้อาการมวยไงส่วนมุมแดงนะคะ ยืนมวยสวย เก๋าเกมเคยชนะมาแรงต้นชนปลายแข็งแรงไม่มีหมดนะคะ ยอดกันนะคะ เป็นมวยฝีมือนะคะ ดีหัวใจดีเข่าในอาชีพขยันโต้ ทรงมวยสวย เลยดูได้เปรียบอาการมวยไม่ออกนะคะ เหมือนผิวแข็งแรงยันห้ายก ต่างจากมวยสูงยาวนะคะ ก็สูงยาวทรงเก้งก้างโดนแล้วเหมือนมีอาการแผ่วปลายนะ ทรงมวยสูงยาวแบบนี้นะเสียเปรียบนะ โดนนิดๆหน่อยๆกรรมการมองขึ้นไปเหมือนมวยมีอาการตลอดนะ เพชรนพเดชนะคะ เป็นมวยเข่าวงในมีเข่าออกได้แม่นยำรุนแรงบวกกับความสูง ถ้าเล่นในวันนี้เจอกับมวยตัวเล็กนะ ถึงตัวก่อนแน่นอนค่ะ แค่เคยแพ้มาวันนี้ ถ้ามาดีชกสูสีร่างกายดีไม่ยุบไม่แผ่วปลายกรรมการน่าจะเมตตาให้เป็นที่หนึ่งนะ เพราะสีเสื้อนี้สูสีมาให้แพ้ตลอด ก็บางวันมาสองคนแพ้ทั้งสองนะ วันนี้น่าจะได้รางวัลปลอบใจนะ ถึงคิวเขาบ้างนะคะ หนูก็เชื่ออย่างนี้ค่ะ มาดูความพร้อมนะคะของนักมวยคู่นี้นะดูจากวันพักวันซ้อมวันห่างเวทีนะคะมุมน้ำเงินนะดูดีกว่าอยู่ที่หนึ่งเดือนเก้าวันส่วนแดงนะความพร้อมดูเป็นรองสองเดือนกับอีกยี่สิบแปดวันค่ะน้ำเงินรายการต่อเนื่องกว่า ความสดของนักมวยคู่นี้นะดูจากอายุและความ ฟอร์มการชกนะแพ้ชนะนะก็เป็นนักชกอายุสิบหกปีเท่ากันนะการผ่านมวยแดงดูดีกว่านิดหน่อยนะห้าสิบส่วนน้ำเงินสี่สิบครั้งนะก็มองว่ากระดูกพอๆกันฟอร์มแพ้ชนะแดงยอดกันแพ้สองชนะหนึ่งส่วนน้ำเงินนะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งมองว่า ดีกว่านิดๆนะคะการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักวันนี้แดงน้ำหนักปล่อยๆใหญ่กว่าห้าสิบเอ็ดส่วนน้ำเงินปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบกิโลนะเพิ่มเวทมาชกคนละหนึ่งเวทส่วนน้ำเงินเพิ่มมาสองเวทแดงจึงดูได้เปรียบเรื่องน้ำหนักรูปร่างช่วงชกเตี้ยสั้นกว่ากันแปดเซนหน้าแดงดูเป็นรองเตี้ยกว่าความหนาไม่ไกลกันเกินนะคะยอดกันเป็นมวยทรงดีไม่ผอมไม่เตี้ย แขนขารูปร่างเพียวสมสัดส่วนนะส่วนน้ำเงินสูงยาวเข่าดีที่ผ่านมาเคยแพ้เพราะชอบแผ่วปลายมั่นใจว่าทีมงานคงแก้ทางมาให้ ว่ามวยแผ่วปลายแพ้ปลายถูกเบียดและแพ้บ่อยวันนี้คงซ้อมมาดีแรงปลายไม่มีหมด จะรู้จักใช้รูปร่างสูงยาวได้เปรียบคว้า ถึงตัวก่อนนะคะถึงทำทำถึงนะคะก็แดงมีแผ่วปลายมียุบมีช้าไปเองขอแค่มวยสูงยาวแรงปลายไม่หมดก็พอนะคะคู่นี้หนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะเลทเปิดเป็นรอเอ้ยเลทเปิดราคาเสมอไปที่มุมแดงนะก็ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะวันนี้น่าจะล้างตาแก้มือได้นะคะรูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่านะคะ ฟันธงค่ะ ก็ย้อนฟอร์มที่เคยแพ้ชนะกันมาเมื่อปีที่แล้วปีหกหกนะคะก็รูปร่างช่วงชกนะสูงยาวกับเตี้ยเล็กนะแตกต่างกันนะแพ้กันไม่ขาดนะคะ ก็มองว่าเจ้ายอดกันเก๋ากว่านิดๆนะตัวเล็กสู้ได้ทุกดอกนะออกศอกออกหมัด สับศอกแทงเข่าได้ดีนะคะวันนี้นะมวยสูงยาวก็ดูสภาพร่างกายดูฟอร์มการชกของเขาที่ผ่านมาที่สู้กับเด่นเมืองจันทร์หนูมองว่าสู้ได้ดีนะ วันนี้จะล้างมือได้ค่ะ เลทเปิดไปที่ราคาเสมอมุมแดงนะคะเจ้ายอดกันน่าจะเป็นต่อนิดๆนะคะแต่รูปร่างช่วงชกเตี้ยกว่ากันแปดเซนใส่ไปค่ะมุมน้ำเงินจะชนะแน่วันนี้ คู่นี้หนูมั่นใจว่ามีเทวดาค่ะ คู่ที่สองเพชรสามเพชรมวยไทยยิมเจอกับเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะเลทเปิดไปที่มุมแดงเพชรสามเป็นต่อสามสอง คู่นี้นะความพร้อมพอๆกันรายการต่อเนื่อง ทั้งคู่นะมุมแดงอยู่ที่หนึ่งเดือนกับยี่สิบสี่วันวันพักวันซ้อมวันห่างเวทีส่วนเด่นเมืองจันทร์อยู่ที่หนึ่งเดือนกับเก้าวันนะคะมีรายการต่อเนื่องทั้งคู่ความสดดูจากอายุและฟอร์มการชกนะมุมแดงดูสดกว่านิดๆอายุสิบห้าปีส่วนน้ำเงินเป็นมวยรุ่นพี่อายุสิบแปดปีการผ่านมวยมากกว่าเกือบครึ่งต่อครึ่งหกสิบครั้งชกกับมวยรุ่นน้องที่ผ่านมวยมาสามสิบเจ็ดครั้ง ฟอร์มการแพ้ชนะลุ่มๆดอนๆพอๆกันฝีมือและสภาพร่างกายพอๆกันสดทั้งคู่ช่วงการชกห่างกันแค่หนึ่งเซนแดงสูงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปร่างเนื้อตัวผอม สูงยาวแขนขาพอๆกันการยืนมวยน้ำเงินยืนสวยกว่าเวลายืนบนเวทีมองขึ้นไปน้ำเงินทรงสวยกว่าออกอาวุธปะทะกันทีต่อทีทรงมวยแดงดูหลวมๆเป็นรองนะเวลาโดนเหมือนเจอของหนักตลอดเสียเปรียบทางด้านสายตาคนดู การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักแดงเพิ่มเวทมาชกเวทหนึ่งส่วนน้ำเงินชกในเวทนี้ประจำมองว่าได้เปรียบเรื่องน้ำหนักและฟอร์มการชกแพ้มาทั้งคู่แต่สู้ดีนั่นแปลว่านักชกคู่นี้สภาพร่างกายดีแพ้มาแบบสมศักดิ์ศรีทั้งคู่หัวใจไม่มีใครยอมกันแน่นอนดังนั้นมุมมองของหนูจึงจะใช้จินตนาการเข้ามามองร่วมด้วยค่ะ จากเส้นกราฟนะคะก็พอๆกันหมดเลยนะคะความพร้อมน้ำเงินดูดีกว่านิดเดียวไม่กี่วันส่วนเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักน้ำเงินก็ดูดีกว่านิดๆนะนอกนั้นช่วงการชกความสดความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันหมดเลย วันนี้ หนูมองว่าเพชรสามจะใช้ความเป็นมวยครบเครื่องบู๊ขวางหน้า แล้วก็ฟอร์มการชกที่เก่งและก็มีครั้งหนึ่งที่น้องชิงแชมป์น้องชนะนะนิดๆนะน้องเป็นผู้ชนะแต่กรรมการน่าจะมองคนละทางกับคนดูนะคะจึงให้น้องเป็นผู้แพ้แล้วครั้งนั้นน้องน่าจะเสียใจเหมือนคนดูหลายๆคนเสียใจนะคะจะใช้ความเป็นมวยครบเครื่อง และ การ แพ้แบบไม่แพ้วันนั้นนะคะ ถ้าเบียดเสียดสูสีมานะกรรมการไม่ให้แพ้แน่ๆนะคะ วันนี้จะเอาชนะมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งเดินติดๆดีนะเท่านี้เด่นเมืองจันทร์ทำไม่ขาด แบบนี้ กรรมการชูให้ เพชรสามแน่นอนเพราะ น้องอาจได้เป็นผู้ที่สมหวังบ้างนะคะหลังจากที่ผิดหวังมา สองครั้งติดต่อกัน
ก่อนนะหอดบ่ว่าจะคำ
คู่นี้ฝีมือมวยพอๆกัน
ใจดำระดังสีกาวาสนาอายมันบ่
การเป็นมวยน้ำเงินดูดีกว่าแต่เรทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อ
เสียเจ้าละให้น้อง
สามสองมุมแดงจะชนะค่ะ
ตาน้องเสียน้องละจนเรื่องคนต่ำต่อยน้ำตาหน่อยเล็กๆเจ้ายิ้มแย้มอายอยู่ในสองเขตระบบมา
หนูชอบไปที่เพชรสามฟันธงค่ะ และคู่สามเป็นการป้องกันแชมป์ของอเล็กสิงห์มาวินเจอกับเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้านักชกสองคู่นี้นะก็เป็นมวย
จ้ะปอนด์นะคะ
อนาคตมวยเอกทั้งคู่นะแน่นอนความเป็นมวยคนหนึ่งบู๊บุ๋นดุดันคล่องแคล่วรวดเร็วหนักแน่นว่องไวเก๋าหัวใจดีลูกกระหายไร้ที่ตินะคะต้นไปก่อนแน่นอนหนึ่ง สอง สามมีระยะออกอาวุธมีโอกาสกดคู่ต่อสู้หล่นร่วงได้ทุกไฟต์ส่วนน้ำเงินผู้ท้าชิงนะสูงยาวกว่าความเป็นมวยต้นตำรับมวยไทยแน่นอนย่อมดีกว่าอเล็ก และหัวใจดีเท่ากันนะลูกกระหายชัยชนะดีนิ่งหนักแรงทุกลูก เอาอยู่ไหมก็ไม่แพ้นะดูจากเชิงมวยอยู่ที่การยืนมวยและความเป็นมวยฝีมือต้นๆถ้าไม่หลุดไม่หลวมไม่ร่วงผ่านมาได้ถึงอันสี่หนูถึงจะให้น้องเยี่ยมยุทธเป็นผู้ชนะก็อย่างที่บอกเลยมวยเก่งทั้งคู่วันนี้อเล็กตัวเล็กกว่าเข้าไปก่อนอเล็กมวยเก่ง กับมวยเก่งมาชกกันนะมันเดาไม่ออกหรอกเพราะมุมมองมันอ่านไม่ขาดแต่หนูจะอ่านว่าถ้ายอดยุทธแข็งแรงไม่พอต้านไม่อยู่แชมป์อยู่ที่เดิมค่ะและตามจินตนาการหนูนะและข่าวในวงการมวยไทยที่เห็นมานะอเล็กเป็นนักชกที่คนไทยรักและเอ็นดูมากมายไปหมดเลยนะกองเชียร์เยอะแน่นอนแผนการสร้างของคนจัดย่อมมีในนักชก คนนี้และเมื่อวานเห็นเสี่ยเดียในสัมภาษณ์ในศึกเสี่ยโบ๊ทที่เขาไปดูมาก็เรื่องแชมป์ของศึกเสี่ยโบ๊ทที่เพิ่งชนะมาหมาดๆก็ได้ยินในสัมภาษณ์ว่าอยากเจอน้องอเล็กนะจะประกบใส่กันดังนั้น ถ้ามวยคู่นี้นะสูสีมาอเล็กเขาไม่ให้แพ้แน่นอนค่ะเพราะเขาสามารถเอาไปสร้างทำชื่อเสียง ทางธุรกิจมวยไทยได้อีกเยอะดังนั้นถ้าสู้กันไม่ขาดแชมป์อยู่ที่เดิมค่ะคู่นี้ชอบไปที่น้องอเล็กค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง และคู่สี่นะคะวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนเจอกับเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ ก็ฟอร์มสดทั้งคู่ ความพร้อมอยู่ที่มุมน้ำเงินนะคะรายการต่อเนื่อง ความสด ช่วงการชกประสบการณ์นะคะเท่ากันเลยนะคะแดงเป็นน้องนิดๆสดกว่านิดๆการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักวันนี้น้ำเงินชกในเวทเก่งของเขาแดงดูเป็นรองนะ ความพร้อมวันพักวันซ้อมมันห่างเวทีนะมุมน้ำเงินอยู่ที่ยี่สิบวันดูดีกว่านะส่วนวันชัยน้อยหายไปนานสี่เดือนกับสิบเอ็ดวันค่ะ เป็นนักชกรุ่นน้องยี่สิบสี่วันสดกว่ารุ่นพี่นะยี่สิบเจ็ดวันห่างกันสามปีก็ ช่วงการชกนะคะเตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนวันชัยน้อยสูงกว่าสองเซนนะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเจอกับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนนะคะ มวยนครพนมชกกับบุรีรัมย์นะใครเก่ากว่ากันไม่รู้นะการผ่านมวยเท่ากันหนึ่งร้อยครั้งกระดูกมองไปที่เด่นมาก่อนนะแข็งโป๊กแต่ความรวดเร็วกว่ากิ๊กนึงนะก็อยู่ที่วันชัยน้อยและสมองมวยแต่ความหนักแรง มันได้คนละแบบนะคะมวยคู่นี้นะมันอยู่ที่เหลี่ยมมวยถ้าจะเอาความแรงปะทะมาชนะกันนะคะสู้วันชัยน้อยไม่ได้หรอกเขาเร็วกว่าแต่เด่นเขาก็หนักแรงเหมือนกันแต่แรงปะทะเท่าที่ดูใครๆเขาก็รู้กันทั้งวงการนะคะเตะหนักต่อยแรงศอกสับสวนอันตรายขยันออกอาวุธอยู่ที่วันชัยน้อยนะคะ แล้ววันนี้เวทชกอยู่ที่ เวทเก่งของเด่นนะกระดูกแข็งโป๊กก็มีอยู่เหลี่ยมเดียวเท่าที่หนู ได้ฉายไว้ใน เฟซบุ๊ก บ่อยๆทุกวันทุกวันให้ดูนะคะ ก็คือเหลี่ยมคีบคอเหลี่ยมกอดเหลี่ยมล็อกถ้า เด่นทำได้คีบไว้ ไม่ให้วันชัยน้อยออกอาวุธได้นั่นแหละเหลี่ยมนี้แหละจะเอาชนะได้ ถ้าจะเอาอาวุธมวยนะคะ เอาเชิงมวยมาสู้กันหนูมองว่าวันชัยน้อยดูดีกว่ารวดเร็วกว่าแข็งแรงกว่า จากที่ย้อนฟอร์มมาที่เขาชนะยอดมวยเก่งๆมา กุมารดอยนี่ถูกนับเลยนะเซเลยนะแต่ละดอกโดนก้านคอเซออกอาการหนักแรงน่ากลัวมากๆนะคะและก็ไว แต่ระยะระยะยืนยาวนะความแข็งแรงอยู่ที่เด่นนะคะเพราะเด่นรายการต่อเนื่องและจุดขายของเขาคือความแข็งแกร่งแข็งแรงข้อแขนแข็งแรงนะคะหนูก็มองในเกมเลยนะคู่นี้นะมันเดาทางไม่ได้นะคะ จะประมาท เด่นไม่ได้นะเด่นมาก่อนวันชัยน้อยนะเรื่องกระดูกมวยนะคะแล้วสดทั้งคู่แต่การชกนี่เด่นชกบ่อยกว่าแน่นอนแรงไม่หมด ถ้าจะเอามาสู้ในเกมนะคะถ้ามีเหลี่ยมกอดเหลี่ยมรัดเหลี่ยมทุ่มเหมือนที่เขาเคยทำมากับคู่ต่อสู้เจ้า เจ้ายอดอุดรหรือเจ้า เพชรมงคลนะคะทำเด่นไม่ได้นั่นแหละถึงจะชนะได้ มวยคู่นี้นะคะ แม่หน่อยเขาทำมวยมาสู้แน่นอนเพราะว่าค่ายนี้เขาไม่เล่นการพนันนะดูจากเจ้าของค่ายมวยนะคะแพ้ชนะเขาให้เป็นเรื่องของเกมกีฬาแน่นอนดูแล้วไม่กดดันนักมวยเล่นได้สบายถ้าชอบเด่นนะคะก็ต้องดูในเกมส่วนตัวหนูก็ชอบเด่นนะแต่หนูก็ต้องไปที่วันชัยน้อยก่อนนะคะเพราะว่าเขาเร็วกว่าหนักกว่าถ้าเอาฝีมือมวยอาวุธมาปะทะกันนะหนูมองว่าไม่ทันวันชัยน้อยหรอกแต่ถ้า เด่นนะเอาเหลี่ยมกอดเหลี่ยมล็อกข้อแขนแข็งแรงของเขามาใช้กับวันชัยน้อยได้คีบไว้ได้นะถึงจะชนะค่ะ ก็ชอบที่วันชัยน้อยนะคะในเกมถ้า เด่นทำได้อย่างที่หนูคิดไว้ค่อยยกย้ายนะคะแล้วแผนการสร้างของ เจ้าของค่ายเจ้าของโปรโมเตอร์ศึกเกียรติเพชรนะคะเขาก็มีโปรแกรมที่จะให้วันชัยน้อยไปต่อกับเจ้าขุนศึกเล็กนะมวยตัวนี้นะคะก็ไม่ต้องพูดเยอะนะเรื่องความเก่งความเก่านะคะทุกคนในวงการมวยรู้ดีค่ะอยู่ที่เหลี่ยมของเด่นจะเอาอยู่ไหมถ้าล็อกได้ก็เอาไปค่ะ ทีเด็ดจะสีคืนหมาหอนมวยชอบวันนี้นะคะคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ เพชรนพเดชคู่นี้หนูให้น้องเป็นเทวดานะและคู่สอง ชอบไปที่เพชรสามค่ะสูสีมาทำไม่ขาดนะคะเพชรสามได้เป็นผู้สมหวังแน่นอนมั่นใจค่ะและคู่สามนะคะชอบไปที่อเล็กแชมป์อยู่ที่เดิมค่ะ ส่วนคู่สี่นะคะ ก็เข้าไปก่อนวันชัยน้อยนะหนูฟันธงไม่ได้ค่ะเพราะหนูชอบทั้งสองนะคะถ้า ดูแค่เด่นยืนยืนหนึ่งไว้ก่อนถ้าเด่นล็อกได้คีบได้ล็อกอยู่เหมือนที่เขาเคยชนะมาเคยทำเพชรมงคลเคยทำยอดอุดรเคยล็อกไว้อะทำเขาไม่ได้อะ มีโอกาสชนะสูงก็ค่อยยกย้ายนะคะแต่ถ้าเอาฝีมือมวยมาสู้นะเอาเหลี่ยมมวยเอาความเก่งแรงปะทะความเร็วทีต่อทีทีต่อทีหนูมองว่าวันชัยน้อยดูดีกว่าเยอะเลยค่ะชอบไปที่วันชัยน้อยค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ และขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบ๊วนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีชอบหลังช่างเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็มวยอาทิตย์นี้ก็น่าดูมากนะ คู่สามคู่สี่นะคะ ก็เดายากจริงๆนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามข้อมูลนะคะ สืบเยอะข้อมูลใครเยอะนะคะ เล่นพลิกแพลงไปก็ เสียเงินน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ที่ได้เงินมากที่สุดนะคะ เพราะ อาทิตย์นี้เขาเป็นการชิงแชมป์แล้วก็เป็นมวยเก่งกับเก่งเจอกันนะคะ หนูก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ หนูก็ ไม่ใช่ผู้วิเศษนะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ จริงๆอยากให้มันชนะนะคะ ก็ต้องขอโทษทุก ทุกกรณีนะ แต่ถ้าพาพี่ๆชนะได้หนูก็มีความสุขค่ะ จากใจน้องแบ๊ว ขอบคุณค่ะ